ไม่แน่นะ อาจจะย้ายไปเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นได้อ๋อผมมีข่าวคราวของวิลฟริดซาฮามาอัปเดตกันหน่อยครับ อันนี้เป็นสื่ออย่าง Evening Standard นะครับ บอกว่าวิลฟริดซาฮาครับกองหน้าของคริสตัลพาเลซนะตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาที่จะย้ายไปเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดครับในอัลนาเซอร์ครับที่ซาอุดิอาระเบียอย่างสุดช็อกเลย ตอนนี้ครับวิลฟริดซาฮาเองอายุอานามก็ 30 ปีเข้าไปแล้วครับยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับทางคริสตัลพาเลซครับที่สัญญากำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับ ต้องบอกว่าด้วยสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้จะไม่มีการคาดเดามากขึ้นว่าซาฮาครับซึ่งเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เอซีมิลานจะออกจากทีมเมืองหลวงหลังจบฤดูกาลนี้ไป แล้วในรายละเอียดล่าสุดบอกว่าซาฮาคนนี้ครับพร้อมเปิดกว้างสำหรับโอกาสย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ครับซึ่งเป็นสโมสรที่ดึงโรนัลโดไปร่วมทีมหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2022 นะอัลนาเซอร์ทีมนี้ครับมีความกระตือรือร้นครับที่นำผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมาเพิ่มในลีกตะวันออกกลางให้มากขึ้นเนื่องจากพวกเขาตั้งเป้าที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี 2030 แถมไม่พอครับวิลฟริดซาฮาเองก็ต้องการเป็นนักเตะคนดังรายต่อไปนะที่ย้ายไปโกยเงินในโปรลีกซาอุดิอาระเบียเหมือนกันครับทางฝั่งของซิเกิลบุสเกสครับตำนานของบาร์เซโลนารวมไปถึงซิเกิลรามอสครับกองหลังของเปเชเนี่ยก็ต่างมีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปที่อัลนาเซอร์เหมือนกันนะสุดท้ายครับเราต้องบอกว่าวิลฟริดซาฮาคนนี้แทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้ครับจนกระทั่งเขาต้องบาดเจ็บครับเอ็นหลังหัวเข่าเนี่ยเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมพักยาวถึง6สัปดาห์เลยทีเดียวครับต้องมาตามอนาคตของนักเตะโกตดิวัวคนนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับอัลนาเซอร์ครับสโมสรของคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนอยากจะไปร่วมงานกับโรนัลโดหรือเปล่าครับพอแล้วอยากจะไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นได้ครับต้องบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราไม่สามารถการันตีนะว่านักเตะจะย้ายไปเล่นหรือไม่ไปเนี่ยอันนี้มันคือสิ่งที่เขาคิดกันไว้นะครับไม่แน่เราอาจจะเห็นอีกหน่อยเนี่ยในลีกตะวันออกกลางครับอาจจะเห็นนักเตะดังๆจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าสโมสรต่างๆเนี่ยไปเล่นที่ทางนู้นก็ได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับเพราะว่าสโมสรทางนู้นเนี่ยจ่ายเงินไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ